สวัสดีครับวันนี้WhereIsSara นะครับในช่วงสาระรีวิวเนี่ย ผมก็มี gadget ตัวใหม่มานำเสนออีกแล้วนะครับผมและขอบอกว่าไม่ได้เป็น gadget แค่เพียงชิ้นเดียวนะครับวันนี้มาถึง สาม ชิ้นเลยนะครับเพราะว่าต้องการจะเปลี่ยนบ้านให้เป็นแบบ smart home สักทีนะครับผมจะเป็น gadget ตัวไหนยังไงน่าสนใจยังไงเนี่ยเดี๋ยวไปติดตามชมกันครับไป นะครับก่อนอื่นนี่ก็ต้องขอเกริ่นให้ทราบก่อนว่าเนี่ย ผมเนี่ยต้องการทำให้บ้านเนี่ยเป็น smart home นะครับแบบเต็มรูปแบบแต่ว่าก็มีปัญหาอยู่ที่ว่าถ้าเกิดว่าบ้านเรามีอยู่แล้วเนี่ยแล้วเราจะทำให้บ้านเราเป็น smart home แล้วจะต้องมารื้อผนังเจาะกำแพงอะไรประมาณนี้ก็รู้สึกจะยุ่งยากเกินไปนะครับผมก็ไปเจอตัว gadget ของตัวนี้เลยนะครับซึ่งทำให้ผมเนี่ยสามารถเปลี่ยนบ้านเป็น smart home โดยไม่ต้องรื้อกำแพงเจาะผนังอะไรเลยนะครับผมและ gadget ตัวแรกที่ผมจะมานำเสนอในคลิปนี้นะครับขอบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยเจ๋งมากๆเลยนะครับนี่คือ SwitchBot Switch นะครับ นะครับตัว เล็กๆแบบนี้นะครับ ว้าว ตัวนี้นะครับมีไว้ทำอะไรเหรอครับมันเปรียบเสมือนนิ้วอัจฉริยะนะครับคุณอาจจะงงว่า ทำบ้านให้เป็น smart home เนี่ยมันต้องมีนิ้วอัจฉริยะด้วยเหรอนะครับอันนี้ผมมองว่ามันเหมาะสำหรับ หลายๆคนที่มีปัญหาในการที่อยากจะเปลี่ยนบ้านเป็น smart home นะครับแต่ว่าก็ไม่อยากรื้อไม่อยากทุบนะครับไม่อยากรื้อผนังไม่อยากทุบฝ้าเพื่อจะต้องเปลี่ยนสายไฟหรือเปลี่ยนอุปกรณ์อะไรก็แล้วแต่นะครับหรือแม้กระทั่งต้องเปลี่ยนของเดิมที่เป็นสวิตช์หรือว่าเป็นปลั๊กเดิมอยู่แล้วนะครับเราก็สามารถใช้ตัวนี้เลยนะครับ SwitchBot Switch เนี่ยก็เปรียบเสมือนนิ้วอัจฉริยะของเราเลย ก่อนอื่นนะครับคุณก็ทำการโหลดแอป SwitchBot นะครับผมซึ่งรองรับทั้ง iOS และ Android นะครับผมเข้าไปที่มือถือของคุณนะครับแล้วก็ทำการ add เพิ่มนะครับอุปกรณ์ SwitchBot ตัวนี้เข้าไปนะครับซึ่ง SwitchBot ตัวนี้นะครับก็สามารถ control ได้ผ่านทั้ง Bluetooth แล้วก็ผ่าน Wi-Fi ของแอป SwitchBot เลยนะครับและเพิ่มความเป็น Smart Home อย่างเต็มรูปแบบนะครับตัว SwitchBot Switch ตัวนี้นะครับก็ยังมีฟังก์ชันพิเศษด้วยการตั้งค่าในแอปพลิเคชันนะครับผมเพื่อจะทำการตั้งค่าให้มันเปิดปิดแบบเป็น schedule นะครับไม่ว่าจะตั้งเป็นวันหรือเวลาที่เรากำหนดได้เลยนะครับและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความพิเศษที่เราสามารถตั้งค่าในตัว SwitchBot Switch นี้ได้ด้วยนะครับ แล้วคุณอาจจะสงสัยว่าแล้วมันเป็นนิ้วอัจฉริยะยังไงนะครับก็คือว่า ในกรณีที่คุณอยากจะปิดสวิตช์นะครับ อะไรก็แล้วแต่นะครับที่อยู่ในบ้านเนี่ยตัวนี้นะครับก็จะมีนิ้วอัจฉริยะเนี่ย ขยับออกมาจากตรงนี้นะครับโดยการสั่งผ่านแอปนะครับมันก็จะทำงานเป็นนิ้วอัจฉริยะเพื่อ เปิดออกมาเพื่อปิดสวิตช์ที่เราแปะติดตั้งเอาไว้นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ เดี๋ยวคอยดูนะครับ เห็นไหมครับ มันก็ทำการปิดสวิตช์ในส่วนที่เราต้องการเพียงแต่คุณเนี่ยไปแปะไว้ที่สวิตช์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสวิตช์ไฟบ้านนะครับ ไฟผนัง สวิตช์ปลั๊กอะไรก็แล้วแต่นะครับ หรือสวิตช์อุปกรณ์ไฟฟ้าที่คุณต้องการใช้เนี่ยเข้ากับตัวเครื่องนะครับ แล้วก็คุณสั่งงานให้มันเนี่ยเปิดปิดนะครับ มันก็จะมีนิ้วอัจฉริยะเนี่ยออกมาปิดสวิตช์ให้คุณเลย อย่างเช่นคุณกำลังนอนดูทีวีอยู่ที่บนเตียงนะครับ แล้วตอนนี้ก็รู้สึกง่วงนอนแล้วก็อยากจะปิดไฟเนี่ย ก็ไม่ต้องลุกไปปิดสวิตช์ไฟเลยครับ คุณแปะตัว SwitchBot Switch เนี่ยนะครับ ไว้ที่สวิตช์ห้องนอนของคุณใช่ไหมครับ สวิตช์ไฟ แล้วคุณก็สั่ง SwitchBot เนี่ยให้ทำการเอานิ้วอัจฉริยะออกมาปิดไฟคุณ แค่นี้ไฟบ้านคุณก็ปิดแล้วอะนะครับ ตัวนี้ถือว่าดีมากๆเลย แต่สำหรับคนที่ต้องการความสะดวกสบาย ไม่อยากลุกไปปิดอะไรเนี่ย คุณก็สามารถสั่ง SwitchBot Switch เนี่ยใช้งานปิดสวิตช์ให้คุณได้เลย ดีไหมล่ะครับ แล้วอีกหนึ่ง gadget ที่ทำให้บ้านคุณเป็น smart home แบบว่าเต็มขั้นนะครับผม นั่นก็คือ SwitchBot Hub Mini ครับผม ตัวนี้เลยนะครับ หรือนั่นตัวเล็กๆ อย่างนี้นี่เลยนะครับผม ตัวนี้นะครับก็จะทำงานเป็นการส่งสัญญาณต่างๆนะครับ เพียงแค่คุณเสียบสาย ยู เอส บี นะครับ เชื่อมต่อกับปลั๊กไฟบ้านนะครับ แล้วก็มาทำการเสียบที่ตัวเครื่องนะครับ จากนั้นเนี่ยเครื่องก็จะทำงานนะครับ เราก็ใช้แอปพลิเคชัน SwitchBot ที่เราโหลดมาเนี่ยนะครับ เปิดนะครับ เพื่อทำการเชื่อมต่อ SwitchBot Hub Mini ตัวนี้นะครับ ให้เชื่อมต่อกับ Wi-Fi ที่บ้านนะครับ จากนั้นพอเราทำการเพิ่มอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับผม ความพิเศษมันก็จะเข้ามาสู่บ้านคุณทันทีเลย เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นรีโมททีวีหรือรีโมทแอร์นะครับ หรือรีโมทอะไรก็แล้วแต่เครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหมดในบ้านคุณเนี่ย คุณทำการ register add มันเข้าไปนะครับ ด้วยการเพิ่มเข้าไปในตัว SwitchBot Hub Mini นะครับ ตัวนี้เข้าไปว่าจะเป็นรีโมททีวีรีโมทแอร์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราก็จะควบคุมรีโมททุกๆอย่างที่เรา add เข้าไปในแอปพลิเคชัน SwitchBot ได้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสั่งเปิดทีวีนะครับ หรือเปลี่ยนช่องต่างๆ หรือทำการเปิดแอร์นะครับ ทั้งการควบคุมแบบในบ้าน หรือควบคุมแบบคุณอยู่นอกบ้าน คุณอยู่นอกบ้านคุณลืมปิดทีวี คุณก็สั่งปิดทีวีได้ หรือคุณกำลังกลับมาจากทำธุระนอกบ้านร้อนๆเนี่ย คุณก็สามารถทำให้ SwitchBot Hub Mini เนี่ยทำการสั่งงานเปิดแอร์ให้คุณก่อนที่คุณจะมาถึงบ้านก็ได้ คุณก็ทำงานกดเปิด ก็สามารถแบบเปิดแอร์เย็นๆฉ่ำๆกลับมาถึงบ้านได้เลยนะครับ และ SwitchBot Hub Mini ตัวนี้นะครับก็ยังรองรับการสั่งงานด้วยเสียงนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Siri Shortcut Amazon Alexa หรือว่า Google Assistant นะครับก็สั่งงานด้วยเสียงได้เลย นั้นก็คือมันสามารถเยี่ยมมากเลยนะครับ สามารถทำงานด้วยการสั่งงานด้วยเสียงด้วยเลย นั้นเนี่ยคุณก็สามารถควบคุมรีโมทในบ้านคุณนะครับ ด้วยการเปิดแอปพลิเคชันสั่งงานด้วยเสียงอย่างนี้ได้เลยนะครับผม แล้วมาถึง gadget ตัวสุดท้ายเลยนะครับ นั่นก็คือ Smart Sensor Thermometer and Hygrometer นะครับผม นะครับผมนี่ครับ ตัวเล็กๆแบบนี้อีกแล้วนะครับ และตัวนี้นะครับก็จะเป็น gadget ที่สามารถควบคุมและดูข้อมูล อุณหภูมิและความชื้นในห้องคุณเลยนะครับผมแต่ถ้าจะถามว่าตัวนี้มีประโยชน์ยังไงนะครับสำหรับบ้านที่มีลูกที่เพิ่งคลอดนะครับหรือว่าเด็กๆหรือว่าเป็นคนชราหรือคนป่วยที่ต้องการควบคุมอุณหภูมิในห้องนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเราก็ทำการเชื่อมต่อเข้ากับ แอปพลิเคชัน SwitchBot เหมือนเดิมนะครับผม add เพิ่มเข้าไปนะครับเพื่อให้เห็นมี Smart Sensor นะครับตัวนี้ดังนั้นเนี่ยตัวนี้เนี่ยเราสามารถ control ได้เลยว่าอุณหภูมิในห้องนะครับสูงสุดเท่าไหร่นะครับแล้วก็ต่ำสุดเท่าไหร่ถ้ามันเกินหรือว่ามันต่ำกว่าที่เรากำหนดไว้เนี่ยมันก็จะมีขึ้นแจ้งเตือนมา หรือแม้กระทั่งทุกๆวันที่อุณหภูมิเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะบันทึกเข้าลงแอปพลิเคชันอยู่ในตัวนะครับก็สามารถดูว่าห้องที่เราตั้งควบคุมอุณหภูมิเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับผมแม้กระทั่งคนที่มีกล้องอย่างผมนะครับหรือว่าอย่างช่างภาพหลายๆคนเนี่ยอยากจะควบคุมว่าในอุปกรณ์กล้องต่างๆที่อยู่ในห้องเนี่ยไม่อยากให้ความชื้นมันมากเกินไปอุณหภูมิมันมากหรือน้อยเกินไปเนี่ยใช้ตัวนี้เนี่ยครับควบคุมได้เลยนะครับและหลายคนก็ยังอาจจะสงสัยว่าแล้วมันจะทำให้เป็น smart home ยังไงความพิเศษของมันก็คือว่าถ้าคุณใช้ตัวนี้นะครับร่วมกับ SwitchBot Hub Mini ตัวนี้นะครับก็เชื่อมโยงกันเนี่ยฉะนั้นเนี่ยคุณก็สามารถเซตในแอปพลิเคชันในมือถือได้เลยว่า กรณีที่ถ้าอุณหภูมิในห้องเนี่ย เกินสมมติผมตั้งไว้ว่าอุณหภูมิในห้องตอนนี้นะครับกับ Air Condition ตอนนี้ถ้าเกิดว่าผมไม่ได้เปิดแอร์นะครับตอนนี้ผมไม่ได้เปิดแอร์เลยแล้วผมก็ตั้งไว้เนี่ยในห้องเนี้ยที่มีเด็กอ่อนนอนอยู่เนี่ยนะครับเพื่อป้องกันลูกเราจะลูกหลานเราจะแบบร้อนหรือทำให้เกิด อาการ heat stroke นะครับผมก็เลยต้องตั้งไว้ว่าถ้าเกิดกรณีที่ อุณหภูมิในห้องเนี่ยเกิน ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสเนี่ย ให้ SwitchBot Hub Mini ตัวเนี้ยสั่งการเปิดแอร์เลยทันทีเลยเนี่ย สองตัวนี้เขาก็เชื่อมโยงกันถ้าเขาวัดแล้วว่ามันเกิน ยี่สิบเจ็ด ตามที่ผมตั้งไว้นะครับเขาก็จะสั่งงานมาที่ตัวนี้นะครับเพื่อให้ตัวนี้สั่งไปอีรีโมทเปิดแอร์ทันทีเลยเพราะว่าอากาศมันเกินที่เราตั้งค่าไว้เป็นไงครับมันเป็น smart home ที่มันเจ๋งมากเลยฉะนั้นเนี่ย คุณอยู่บ้านหรือคุณทำอะไรก็แล้วแต่ที่คุณต้องการควบคุมอุณหภูมิในห้องนะครับมันก็สามารถเชื่อมโยงแล้วก็สั่งงานกันโดยที่เราไม่ต้องมานั่งสั่งอีกแล้วเพราะเราตั้งเซตค่าไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผม เป็นไงกันบ้างครับสำหรับสาม gadget ตัวนี้เนี่ยผมว่ามันทำให้บ้านคุณเนี่ยเป็น smart home เลยนะครับสรุปเลยนะครับสำหรับ gadget ที่ผมนำมาเสนอในวันนี้นะครับผมมันก็เป็นเซตทั้งสามอย่างที่สมควรจะต้องมีติดบ้านเอาไว้นะครับเพื่อทำให้บ้านเราเป็น smart home ทันยุคทันสมัยในยุคนี้นะครับผมยุค ห้าจี แบบนี้นะครับ และสำหรับเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับมีอุปกรณ์ gadget IT ตัวไหนที่สามารถทำให้บ้านเราเป็น smart home ได้เนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกกันบ้างได้นะครับเผื่อผมจะไปหามารีวิวบ้างนะครับ และยังไงช่วยเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเวลามีคลิปรีวิวแบบนี้ในคลิปถัดไปเนี่ยคุณจะได้ไม่พลาดนะครับผม สำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วคลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ